สามดอกซ้อนเลยครับแบบนี้ อ่าโถ เห็ดไข่ออกสามดอกซ้อนครับ เก็บแล้วครับบาดนี้ สามดอกซ้อนเลย สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับมื้อนี้ก็สิพามาเลาะป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้มามื้อนึงครับมื้อนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บนะครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ล้วนๆครับมื้อนี้ นี่อีกครับ เด้อเก็บเห็ดไข่นำกันครับมื้อนี้ เก็บ เก็บแล้วบาทนี่ โอ้ โอ้ดอกน้อยก็มีครับ ดอกนี้เพิ่นเก็บให้เรียบร้อยแล้ว อุ้ยดอกนี่ ไปไปไป <laughs> นี่เป็นดอกน้อย เห็ดไข่ครับ โอ้ โอ้ หมดแล้วบ่ อ่าหมดแล้ว นี่อีกดอกนึงครับ โอ้ ดอกนี้เหลือครึ่งเดียว นี่ก็อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่ครับ ดอกน้อยอันนี้ โอ้ สองดอกน้อยครับ ดอกมันใหญ่ปานใด รุ่นนี้ถ้าเก็บก็ต้องเก็บไปพัดแล้วรุ่นนี้ครับ เห็ดไข่อีกครับ โอ้ ดอกนี่ มื้อนี้เห็ดก็บ่อยากออกปานใดครับ เพราะว่าฝนบ่ตกเลย ขนาดเห็ดไข่ยังประมาณนี้ครับ เห็ดไข่ก็ได้ เห็ดไข่ดอกน้อยครับ นี่อีกครับเห็ดไข่ โอ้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 ย ลี่เกิดขนาดครับ เห็ดก็อยากออกขนาดครับ แต่ว่าฝนบ่ตก ขนาดเห็ดไข่ก็ยังลี่ออกมองได้ซุ่มๆครับ เห็ดไข่อีกครับ ไม้นี่ออกแล้วครับ เห็ดไข่ก็ได้ นี่ครับ เห็ดไข่หนึ่งดอกครับ นี่อีกดอกนึงครับ เอาได้อยู่บ่ดอกนี้ โอ้ เอาบ่ได้ครับ ใส่ดอกนี้ครับ จุ่มหนึ่งครับ โอ้ มีแต่ใย นี่ดอกนึง โอ้ อันนี้ก็ออกอยู่ครับ นี่เป็นดอกน้อย น้ำเฮ้ย นี่ดอกนึงครับ ดอกน้อยครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีครับ ดอกนี้ใหญ่อยู่ นี่อีกดอกนึงครับ โอ้ยเห็ดไข่ครับดอกนี้ งามขนาดเลยครับ ตกใจหมูป่าครับพี่น้อง ถ่ายบ่ทันครับ <laughs> มันกำลังดุดอยู่ โอ้ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ อุ้ยดอกนี้ก็ดอกบาน อืม อันนี้แหละเป็นห้อยหมูป่าครับ มันกำลังดุดพอดี โอ้ อืมแม่นยางเสียบาทนี่ เอา ลงมาจากไหนอันนี้ สองไข่ครับ เห็ดละโงกสองไข่ครับ เห็ดไข่อีกครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่สองดอกครับ เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับ ด้วยที่ว่าฝนบ่ตกครับก็ประมาณนี้แหละครับเห็ดไข่ก็ได้ นี่อีกสองดอกครับ เห็ดไข่สองดอกครับ โอ้สามดอกน้อยครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่อีกสองดอกครับ อื้อหือ สองดอกครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดไข่ครับ จะได้มื้อนี้ก็มีแต่เห็ดไข่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเท่าที่บ่ซิดมาก็เห็ดอย่างอื่นก็บ่เห็นครับ โอ้ย อันนี้เกิดสามดอกซ้อนเลยครับแบบนี้ ปาโถ เห็ดไข่ออกสามดอกซ้อนครับ เก็บแล้วครับบาดนี้ อื้อหือ สามดอกซ้อนเลย มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆ สำหรับการหามื้อนี้ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ครับทั้งหลายเห็ดอย่างอื่นก็ยังบ่เห็นครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้นำเนี่ยครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็เป็นการหาก็เข้ามาก็เป็นแต่เห็ดไข่ครับก็ได้อยู่ประมาณนี้แหล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แหล้วครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ